สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มาพบเจอเจอกันกับสาวดำพารวยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็ได้ไปตามหาตัวเลข ไม่ใช่ไปตามหายากเลยนะคะ ก็ตรงดิ่งไปที่หาพ่อปู่สายเขมรนะคะ แล้วก็ไปหาพ่อปู่ห้าเจ็ดแปด แล้วก็ไปหาพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ วันนี้ก็ไปตามตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำนะคะ สาวดำก็มีกำลังใจจะฟันฝ่าอุปสรรคต่อไปนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ตราบใดถ้า เอฟ ซี ของสาวดำทอดทิ้งสาวดำแล้วก็สาวดำก็คงจะไม่มีช่อง YouTube นะคะ ก็คงจะไม่ได้พบและเจอเจอและและได้ยินเสียงกันอีกเนาะ ก็ยังดีที่เออ เอฟ ซี ยังสงสารเมตตาอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กับสาวดำอ่าเรื่อยมาจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณยายนางนะคะ นี่ก็เราก็ได้มาตั้งแต่สองวันแล้วเนาะค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะว่า ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ เลขคุณยายนางงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างเลยนะคะ งวดนี้ก็มีตามที่ เอฟ ซี เห็นนะคะ แล้วก็แคปไว้เลยนะคะ ก็คุณยายนางยังไม่เห็นโทรมานะคะ ก็ก็ยังไม่เห็นโทรมาก็คงจะยังไม่ได้ไม่ได้คัดกรองหรือว่าสรุป หรือว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ ถ้าได้แล้วสาวดำก็จะรีบไปตามเอามาให้ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของพ่อปู่ที่จะสร้างสวนธรรมนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าของที่นะคะนะคะ ท่านก็พิจารณาดูนะคะ แต่เลขตัวตรงกัน ตัวตรงกันก็ไปเป็นเลขอ่าอะไรสามสามเจ็ดนะคะ ที่ตรงกับเลขคุณยายนางนะคะ ก็พิจารณาดูค่ะ อันนี้นะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ ท่านก็ให้เป็นประจำนะคะ ให้เป็นประจำเลยค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าของท่านเข้าบ่อยนะคะสำหรับของอาจารย์พลนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูนะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยค่ะ อันนี้เรียกพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ แคปเอาเลยนะคะ เราชื่นชอบแล้วแคปเอาเลยนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธค่ะมีหกเจ็ดห้านะคะ แล้วหกเจ็ดหกห้าเจ็ดห้าห้านะคะ แต่เลขล่างให้หางเดียวนะคะ ก็คืออ่าเจ็ดศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อปู่ ห้าเจ็ดแปดนะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะทำพิธีขอขอตัวเลขกับอ่าน้องแมวนะคะถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าลูกแมวเนาะค่ะเนาะภาษาภาคกลางเพิ่นก็สิเอิ้นอ่าน้องแมว เนาะอันนี้เป็น เป็นลกแมวค่ะเพิ่นได้เอาไปเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดได้สามเทื่อค่ะเที่ยวนี้เป็นเทื่อที่สอง งวดแรกเพิ่นเฮ็ดไปแล้วก็ได้หกหกศูนย์ค่ะ ก็ออกศูนย์หกเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเขาเนาะ งวดนี้เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นได้ห้า เพิ่นได้เจ็ด ห้าศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นของพ่อปู่ห้าแปดเจ็ดนะคะ อ่าเลข สองตัวสามตัวก็ได้หางเดียวนะคะเป็นเก้าสามหก เลขสองตัวก็มีสามหกหกสามเก้าสามสามเก้าเนาะ สองตัวก็มีฝันธงไปที่มีสองนะคะสองสี่สองห้าสองเก้านะคะ พิจารณาดูนะคะเราชอบเราก็จัดขัดเราก็ซื้อเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะพ่อปู่วัดป่าเมื่อเช้านี้เมื่อตอนเย็นๆพ่อปู่วัดป่าโทรมาหาสาวดำว่าให้ ให้ไป อ่า เอาตัวเลขนะคะให้ไปถ่ายทำลงช่องด่วนเพราะว่าท่านนิมิตดีมากเมื่อคืนนี้นะคะ ท่านนิมิตฝันดีมากดีมากๆเลยค่ะท่านบอกว่าให้รีบไปพอดีสาวดำก็ไปหาพ่อปู่สี่ศูนย์แล้วก็พ่อปู่ต้น อาจารย์ต้นเศรษฐีอยู่นะคะก็เลยไป ไปหาพ่อปู่ไม่ได้ก็จะไปพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ สาวดำก็จะไปหาท่านพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ ก็จะไปเอ่อเอา ตัวเลขนะคะที่ท่านนิมิตฝันดีมากเลยนะคะพ่อปู่ว่าท่านฝันดีมาก นะคะ ก็จะไปเอามาให้กับ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ เมื่อเช้านี้สาวดำไปหาพ่อปู่ชัยวานนะคะ พ่อปู่ชัยวานท่านก็ให้มาแล้วนะคะ ตอนที่สาวดำไปท่านยังไม่ได้เขียนขึ้นกระดานไว้นะคะ พอสาวดำไป ท่านก็เลยอ่า บอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะ เดี๋ยวปู่จะไปนั่งเขียนให้ใส่กระดานก่อนว่างั้น ค่ะเพิ่นบอกว่าให้นั่งนั่งถ่ายอยู่ข้างนอกก่อนเพิ่นจะเฝ้าไทยถ้ำ เพิ่นสินั่งเขียนอยู่กระดาษที่เพิ่นเคยนั่งเขียนไว้ประจำอะค่ะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วก็มาถ่ายเอา ค่ะท่านก็ไปเขียนนะคะ เนี่ยค่ะ ของปู่ชัยวานนะคะ ท่านให้มาแล้วค่ะนะคะปู่ชัยวานให้บนหางเดียวนะคะเก้าให้บนหางเดียวห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่หางเดียวเลยนะคะ แล้วก็วิ่งบนสี่ บนก็จะมีศูนย์สี่เก้าสี่นะคะ เลขล่างฟันไปที่สี่กับห้า เลขเลขสองตัวก็ให้ศูนย์สี่หนึ่งห้าแปดห้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโปรดใช้วิจาร โปรดใช้ วิวิโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งตัวเลขนะคะที่สาวดำได้มานะคะอ่าของปู่ไชยวานนะคะทีนี้ก็มาเป็นของแม่ย่านะคะแม่ย่าบางบทนะคะนะคะแม่ย่าบางบทหางเดียวนะคะเจ็ดสามแปดนะคะสองตัวก็มีเจ็ดสามแปดสามเจ็ดสามสามแปดแล้วก็เก้าสองนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นของปู่นาโคจ้ะปู่นาโคให้มาตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยนะกับกับพ่อปู่ศรีสุโธนะจากพ่อปู่ให้มาที่ศูนย์เจ็ดเก้า สองตัวก็มีศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าเจ็ดค่ะพิจารณาดูนะคะอ่านี่ไปเลยค่ะอาจารย์ใต้เลขลับอาจารย์ใต้เลขลับนะคะให้มานะคะศูนย์สามแปด ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สี่สามนะคะสองตัวก็มีสามแปด เจ็ดสอง แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สี่สามและแปดสองค่ะมันมือขันเปิดขันปิดก็คือฮอนละแอร์คันแม่นเปิดก็คือจังหนาวไปเปิดแอร์สักหน่อยก็ได้ท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยนะคะเลขสวยๆงามๆค่ะมาแล้วนะคะเลขพ่อปู่สามแปดแปดนะคะเลขพ่อปู่สามแปดแปดมีตัวไหนบ้างดูนะคะสองเจ็ดห้าหกแปดเจ็ดห้าหกเจ็ดนะคะสองตัวก็จะมีห้าเจ็ดห้าหกแปดเจ็ดสองหกห้าสองตัวก็จะมีห้าเจ็ดห้าสองสองแปดแปดสามค่ะอ่าทีนี้ก็มานะคะพ่อปู่สายเขมรค่ะพ่อปู่สายเขมรให้มาแล้วไปที่เรียบร้อยวันนี้สาวดำไปหาท่านที่อ่าบนโน่นนะคะบนภูเขาโน่นนะคะบนอ่าเขาเรียกอะไรนะถ้ำลำไยใช่ไหมคะพ่อปู่สายเขมรนะคะท่านไม่สบายนะคะก็มีคนเฒ่าคนแก่ไปเฝ้าไปดูแลเยอะเลยทั้งหนุ่มๆสาวๆนะคะไปเอายาฝนไปให้ท่านฉันนะคะอ่าอยู่ๆก็เป็นวูบลงนะคะแล้วก็ได้นวดได้บีบได้คั้นกันนะคะกว่าท่านจะอ่ากว่าท่านจะ อ่าได้สติขึ้นมาก็นานค่ะนานพอสมควรนะคะท่าน แล้วก็มีญาติโยมอยู่นั่นประมาณสักสิบคนนะคะที่สาวดำไปนะคะ ก็เพิ่งบีบเพิ่งนวดเพิ่งคั้นกันแล้วเพิ่งเพิ่งเนี่ยเพิ่งวางมือท่านว่าอย่างนี้นะคะ สาวดำก็ขึ้นไปพอดีนะคะ ขึ้นไปพอดีท่านก็สาวดำก็ว่าเอ๊ะมีมีบุญมีงานติแม่สัน อีพ่อเฮ็ดนั่งเหลาไอ้ก้านมะพร้าวเพิ่นบอกว่าบ่ เพิ่นบอกว่าปู่บ่สำบาย ปู่บ่สำบายก็เลยมาบีบเอายามาบีบมานวดมาคั้นเพิ่นให้เพิ่นฟื้น พอฟื้นแล้วเพิ่นก็ ผู้เฒ่าอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ไปเข้าไปในหมู่บ้านไปหายาหากไม้ เอามาฝนค่ะท่านผู้ชม ยาหากไม้มาฝนค่ะจะได้ให้ปู่เพิ่นสันแล้วจะได้หายเพิ่นว่าเพิ่นก็สันเรียบร้อยแล้วประมาณจัก อ่าสามสิบนาทีนี่ล่ะ ปู่ก็ดีขึ้นแม้ท่านผู้ชม ปู่อ่าเนี่ยค่ะปู่ ปู่สายเขมรนะคะเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเพิ่นก็ ประมาณจักสิบกว่านาทีเพิ่นก็ลุกขึ้นนั่งได้ท่านผู้ชม นะ สมัยแต่ก่อนจังซี่เนาะเพิ่นใช้แต่ยาฝนเนาะฝนเทื่อละห้าสิบบาท เพิ่นว่านะ เอายาฝนเทื่อละห้าสิบบาท ฝนเทื่อนึงก็ได้ถ้วยนึงค่ะ ได้ถ้วยนึงก็เอามาให้พ่อปู่เพิ่นสัน สันแล้วก็ดีขึ้นท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะมีตัวเลขเอ่อ ตัวเลขที่ สรุปที่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปู่สายเขมรงวดนี้ให้เท่านี้นะคะหางเดียวห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองนะคะ ห้าเก้าสอง สองตัวก็มี ศูนย์เจ็ดศูนย์หก เจ็ดสองและหกสองค่ะ ปู่สายเขมรเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเมื่อกี้นี่มัน ได้มาจากไสเนาะ ปู่สายเขมรล่ะค่ะ นี่นะ อ๋อปู่สายเขมรล่ะกะอันปู่ชัยว่าน ปู่สายเขมรกับปู่ชัยว่านเท่านั้นนั่งไปมื้อนี้ นะคะปู่หาจิแปมพระท่านได้เขียนแต่ค่ะท่านผู้ชม ปู่สายเขมรเพิ่นให้ ห้าเก้าสองเพราะปู่ชัยว่านเพิ่นให้ห้าเก้าสี่ท่านผู้ชม แล้วก็ห้าเก้าสี่ เออเนี่ยมือเนี่ยนั่งไป ได้คลิปมา ไปหาพ่อปู่ได้สองพ่อปู่ค่ะท่านผู้ชม ซื้อเอาเลยเด้อค่ะเด้อพ่อปู่เพิ่นให้หางเดียวเลยงวดนี้ เอาละพ่อปู่สายเขมรกับหางเดียวพ่อปู่ชัยว่านกับหางเดียวค่ะ มีซ้ำนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะมีซ้ำนี่เขาก็เอาซ้ำนี่เนาะ ค่ะ ตัวเลขกับตัวบักใหญ่กันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกห้าปู่สายเขมรฟันธงให้แล้ว ห้าเก้า สองนะคะสองตัวก็มีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สอง หก สองนะคะ พ่อปู่ชัยวาน พ่อปู่ชัยวานให้มาที่ห้าเก้าสี่ นะคะตัวบนวิ่งสี่และ ซื้อสองตัวก็จะมีศูนย์สี่ เก้าสี่เลขล่างวิ่งสี่กับห้าก็จะมีศูนย์สี่หนึ่งห้าแปดห้าไม่แน่นะคะ ค่ะวันนี้สาวดำไปได้มาสองคลิปสองอ่ะขอโทษจากสองใบสองพ่อปู่นะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า ไปซื้อออเดอร์พี่น้องจะเป็นตัวหนังสือบักใหญ่บักเอฟเลยเนาะ หาเก้าสองหาเก้าสี่งามเลยท่านผู้ชม เนาะ